เอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Brand New Game นะครับนะ palworld นะครับเพิ่งเปิดตัวได้ไม่ถึง 4 วัน 5 วันนะครับ เป็นยอดขายถล่มทลายมาก ๆ เลยนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ดังสุดในปีนี้นะครับนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว Open World Survival นะครับทำฟาร์มจับสัตว์นะครับ แล้วก็สนุกไปกับเพื่อนๆล่าบอสทำ quest อะไรต่างๆนะครับท่านเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ และไปสนุกกับเกมครับ ตอนนี้ผมมีทีมงาน 2 คนครับ ก็มีตาหมูเช่นเคยครับ หรือพี่ดอมของเรานี่เอง
โอ้สวัสดีครับทุกท่าน
แล้วก็จะมีทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อนายอาร์มนะครับ เป็นคนใหม่คนใหม่คนใหม่นะครับ
คนใหม่ครับคนใหม่
คนใหม่ครับ คนใหม่ครับ
นายอาร์มซามูไร
นายอาร์มต้อง act เสียงหล่อด้วย
<laughs> พี่จะทดลองเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวรวมตัวกันครับรวมตัวกันครับ ตาหมู ไม่ใช่อะไม่ใช่ตาหมูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วทำไมตัวพี่เนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้นายอาร์มนะครับ ผู้หญิงมีกล้าม
เออตัวผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงมีกล้ามกับแอดแบงค์นะครับ อะไรเนี่ย หน้าคางหล่อครับหนังคนดูโจโจ้วะเนี่ยครับมีสายเยอะ Let's go
ไปลุย
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวจอยปาร์ตี้กันก่อนจอยปาร์ตี้กันก่อน
ลุย อะไรจะปาร์ตี้ยังไงทำยังไง
พี่ยืนเฉยๆให้พวกผมกดเอฟใส่
กด F กลางครับ
อ๋อโอเค
อยากขยับก่อนวะขยับได้ปะ
ขยับได้ขยับเลย
ก่อยก่อยก่อยไก่
ระหว่างนี้ขยับก่อนดีกว่า
จับเลยครับ ประสบความสำเร็จไหม เย้ เฮ้ย ใครระเบิดอะไรอ่ะ
เบิร์ดเบด
ผมขยับเบสครับพี่
อ๋อ โอเคได้ไก่มาแล้วทำไงต่อกด
เบสมัน
E เหรอ
เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนข้างล่างทำเลดีป่ะ
ได้ครับกดดีเรียกออกมา
อ๋อ น่ารักอ่ะ เพลงนี้ขึ้นมาเลยครับ ตือดือดือดึงดือดือดึงดือดือดึงนั่นแน่ อย่าดักแก่ชิบหาย
เบสเหรอตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
แต่หมูไม่อินแต่หมูไม่เคยเล่น Harvest Moon นะ
<laughs>
แต่หมูไม่อินครับ อะไร
คืออะไรอ่ะ
เกมระดับปัจจุบันนี้ยังน่าเล่นอยู่เลยนะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
อ๋อมันจะดูโหดร้ายเกินไป เฮ้ยมีคน
ใช่
ทุกคนมีคนเดินมา
<laughs>
อะไรอ่ะ
เอา
Wandering Merchant
เป็นบัณฑิตนะพี่
ระวังนะ
ใช่ไหมบัณฑิตใช่ไหม
ตายนะ
Wandering Merchant โอ้ขายของอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ
NPC
NPC จับได้ปะ
มี NPC เดินขายของว่ะ
พี่จะจับคนเลยเหรอ
ลองดิ แล้วกูตีได้ด้วยไง
ลองมันตีสวนละ
เฮ้ย
ไอ้ตีหน่อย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 ตีมันก็ตายหน่อยตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยยิงยิงธนู
ยังไม่มีธนูเลย
นี่ไงผมกดคุยให้ผมกดคุยให้
ขอจับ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 
ผมกดคุยให้ผมกดคุยให้
แล้วกูจับได้
เฮ้ยพี่จับคนเลยเหรอพี่
เฮ้ย
เทคนิคไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วจับติดด้วยเฮ้ย
อะไรมา เฮ้ย
What the fuck
เฮ้ย
ซามา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่นะ ไม่นะ
เฮ้ยออกมาด้วยนะพี่
เอ้า
อะไรนี่
เกมนี้ชื่ออะไร palworld เขาบอกแล้ว
อะไรเนี่ย
ผมสุดกว่าพวกคุณพวกคุณแค่จับ เฮ้ยแล้วมันทำอะไรได้
โอ้โหปวดหัวเลย
จับคนมาต้มยำทองแกงซะแล้ว
เฮ้ยมันเจ๋งจริงทำอะไรได้บ้างวะ
โอ้โหพี่
เฮ้ย
คนมันจะไม่มีพลังอะไรอะพี่
มันเป็นพ่อค้าไงมันเป็นพ่อค้าเดี๋ยวดูสั่งให้มันทำอะไรได้มั้งวะดูดิ
พ่อค้าหาบเล่อะ
มันเป็นพ่อค้า emotion command to attack focus tame enemy แล้วก็เพชร ฮะกดเพชรได้ด้วยเหรอเฮ้ย กดรูปหัวพ่อค้าได้ด้วย เฮ้ยแล้วพ่อค้าชอบด้วย ทุกคนเกมดี
โคตรขี้โกงเลยแบบ เห็นพ่อค้าแล้วอยู่ดีๆไปจับพ่อค้ามาเป็นลูกสมุนน่ะ
กูจับ พ่อค้าทุกคน
ดูดิ
กูจับพ่อค้าแล้ว กูฉีกทุกกฎการ
มีใครเขาทำแบบนี้ป่าวะเนี่ย
ทุกคนฉีก มันมีเลือดก็หมาย
หัวอาหารหมดนะพี่
มีเลือดก็หมายความว่าจับได้ใช่ไหมล่ะ แต่จะใช่ก็ได้กูลงกูแทบจับเลยกูจับพ่อค้าเลยกินน้ำกัน ไอ้ตีอ่ะ มานี่ดิ ตีใคร
อ่าแล้วน้องน้องวิ่งไปหมดเลย น้อง น้องวิ่งไปกันหมดเลย
โอ้ยโอ้ยแล้วไป skill ตรงนี้หมด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แล้ว
โอ้ย
เอ้า
แล้วน้อง
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
น้องวิ่งไปกันเต็มเลย
โอ้ย โอ้ย
อะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดร้ายจังวะ
วิ่ง
เอาเฮ้ย
วิ่งไปกันหมดบ้านเลย
ไม่ได้สั่งเลยนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึง
มันถือไว้อยู่ในเพจมันอ่ะ
มาเป็นแก๊งเลยอ่ะก็ว่าใครสั่ง skill อะวะไม่ได้สั่งนะ เป็นเถื่อนที่หาย
ปกป้องบ้านตัวเอง
โอ้โหเถื่อนจัดเลยอ่ะ
เอาเป็นหลังคาแบบนี้แทนแล้วกันนะ
เฮ้ยกดปั๊บ
แบบนี้แล้วกันนะ บ้านเราหลังคาแปลกประหลาดนิดนึงนะ
เอาดิ
บ้านเราดูหลังคาแปลกประหลาดไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอให้มีหลังคาคุ้มหัวนอนแค่นี้ก็พอแล้ว
เอ้ยนี่ไงได้หลังคาแล้วอ่า
เอาเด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  โยน energy ball ได้ด้วยเหรอเกินไปเปล่าพ่อหนุ่ม
ทำหลังคาได้แล้วเย้
มาเด มาเด เล่นพิษเหรอเล่นพิษเหรอฮะใครบอกให้มึงเล่นพิษเนี่ย เอาเด เล่นมาดิเพื่อน Dark Knowledge เอ้ย ปัง นอนได้ยังตาหมูเรานอนได้แล้วใช่ไหม
เช้าแล้วพี่
ได้แล้วครับ
อ้าวเช้าแล้วไม่ต้องนอนแล้ว เฮ้ยมันแรง โอ้โหแล้วมันล็อกหัว 100%
เอ้ยผมมีอะไรอยากลองแต่ผมขอลองหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมถ้าเกิดมันพังเดี๋ยวสร้างให้ใหม่
อุ้ย
ไม่ได้ช่างมัน
มีใคร มือว่างไหมครับ มีใครมือว่างๆใครว่างไหมมือว่างมีใครแบบมือว่างไหม
ทำอะไรกัน อ๋อทำอะไรครับทำอะไรครับ
ยืมมือหน่อยครับยืมมือหน่อยครับ
เลือดเหลือหนึ่งครับแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> ใคร
แหมเอ้ยลืมกินอาหารอีกแล้ว
ใครพอมือว่างไหม ก็จับมือเลยนะจับมือดาราเลยนะ
แล้วไปล้มอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้โห
ทีนี้ครับ
แล้วพี่
น้องไก่ซะด้วย
ไปเอาฝูงอะไรมาน่ะ ฮะ
ไม่รู้มันตัวอะไรอยู่แถวนี้มันสาดใส่กันมั่วไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันคือเพนกวินตอนดึกพี่
แม่งโหดจัดเลยตัวเนี้ย โหดมากเป็นตัวที่โหดมากไม่ธรรมดา
นะครับ
โอเคเรานอนได้แล้วปกติใช่ไหมสวย ข้างล่างมีประเด็นอะไรกันครับ
แม่งเอ้ย
นกฮูกช่วยได้ครับ เฮ้ย
แม่งเอ้ยที่จับไม่มี
จับอะไรนะ
ที่จับโปเกมอนนะดิ
ลองดิลุยดิตีดิ
ไม่จะจับตัวไหน
ตีดิ
จะจับลามะ
อ๋อ
แรงปะวะ
มันเป็นอัลปาก้าไม่ใช่เหรอ
ได้อาบาก้าอาบาก้า
เออจะไปจับอาบาก้า
ตัวขักถุยตัวถุย
มันหน้าตาเหมือนกันนะก็เลยเรียกถูกเรียกผิดอ่ะจะไปจับนก ไอ้อัพครับครับที่จับดิ
มาดิครับมาดิครับ
มากู้ของอยู่อะเด็กโดนตีแตกเมื่อกี้
มาดิครับ
ฮะ
เรียบร้อย เฮ้ยนก
แล้วดูพอพี่แบงค์โดนตีทีหนึ่งแม่งมอนแม่งไม่ทำงานเลยอะ
<laughs>
แม่งวิ่งออกไปหมดเลยอ่ะ
ใจ ใจอ่อนแอใจบาง
โอ้ยอยากได้
เอาดีเอาดี
ที่จับมอนเอามาให้หมด
โอ้หนังเพียบเลยอ่ะ ตีดิ ลงมา ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นัวกว่าเยอะเอาตัวนี้ไป เวลาแม่งมาโอ้โหแม่งลุม เฮ้ยอย่าลุมดิ แน่จริงอย่าลุมดิ
แล้วใครตีอะไรตุ้ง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 
มันกำลังนัวอยู่ครับตรงนี้กำลังนัวกันอยู่ครับ เฮ้ยติดบั๊กมอนอ่ะ เอ้า
โอ้โหดูดิแค่มีตัวเดียวแม่งมาเข้าบ้านเราอะ skill มอนเราตุ้ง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 
มาดิครับมาดิครับสู้อยู่นะ โอ้มันเตะ
ระวังนะพี่ครับชิวเรียงครับ
ยังครับยังนี่มาแบบดิบเลยครับ
ไม่ครับชิว
มาแบบดิบมากครับ แล้วก็จับได้แล้วครับนกสวยครับ
นี่แน่ นี่แน
อ่อกมาพี่เจียน นี่ถ้ากัสหรือเกสวะ โจมตีมัน เออเอาแต่เอาแรงโคตร
เวรกรรมแค่จับนก
โคตรยาก
กล้วยทอดแล้ว
อันนี้ไก่ไข่เนี่ย
นกตายหมด
นี่ไงเนี่ยก็บินอยู่เนี่ยตัวอะไรเนี่ยบินอยู่ วัดไหนวะ
เอ้าแล้วมันไม่ชุบด้วย
ไหนเล่นกันอยู่ไหนอะ
มันกดตัว F ไม่ได้อ่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ มึงปาบอลใส่บอสทำไมอ่ะ
อ้าว บอสหงายท้องเลย
ไม่รู้อะไร
<laughs> เอาชิบหายแล้ว มีกี่ตัวเนี่ย
มีตัวเดียว
มีตัวเดียวต้องรอเกิดใหม่
หงายท้องเลย
แล้ว มันปาบอลใส่บอสทำไมอ่ะ
อาจจะจับไหมเหรอ
กูจะ ก็กูจะปาตัวคิวไง
ชิบหายแล้ว
ไม่แล้วทำไมมันกดชุบไม่ได้เมื่อกี้
ช้าไปเกิน90วิเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยตอนนี้ผมบักกดอะไรไม่ได้เลย
เก็บของกลับมาเลยนะไม่ไปละ โอ้เสียอารมณ์จัดเลย
อยู่ไหนวะโหแล้วของเต็มของโคตรเยอะเลยอะ นี่ครับ วิ่งนะวิ่งนะ วิ่งนะ มันมาแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับลองแล้วไม่ทำแล้วไม่ยุ่งกับมันแล้วกลับบ้านดีกว่า <laughs> เฮ้ยระเบิดของใครอะ เลิกแรง
ไม่มาแล้ว
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันเข้ามาแล้ว เออเลิกแล้วต่อกันแล้วกัน โอ้ หยุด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 
ที่ฟักเสร็จแล้วครับ
เย้
อย่าลืมเอาไข่มาฟักด้วยนะ เก็บของก่อน ของ
ติดไฟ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 
เฮ้ยอะไรใครเข้ามา
อะไรลงน้ำไม่หายด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
อ๋อ มีแมวห้าวเข้าบ้านเรา
เฮ้ยเลดเหรอ
โอ้โห อ้าวทำไมเก็บกล่องไม่ได้ สงสัยที่หลังเราต้องวางกล่องไกลๆกันแล้ว <laughs> กล่องแม่งติดกันจะกดอะไรไม่ได้เลย
นั่นแหละดิกระบอกละกองติดมาก
อ๋อได้แล้ว
โอเค แล้วกดไงต่อ
ต้องรอเวลาป่ะ
ต้องกดโพส
ใช่ไหม
ฮะ ฮะได้เลยไม่ต้องรอเวลา
ได้เลยเหรอ แล้วฟักได้อะไรอ่ะ
นี่ตัวนี้ เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรนะ
ตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรนี่
เฮ้ยแล้วมันเอาแล้วมันช่วยทำงานเลยไม่ได้สั่งเลยเออดีว่ะเออดี
อุ้ย ancient เยอะขนาดนี้นี่ทำของได้เยอะเลยเนี่ย
โหด เฮ้ย มาขายได้อีกแล้ว ไหนอ่ะ โชว์หน่อยครับ
โทษนะครับ
ปึ๊บ นี่
อุ้ย
นี
เฮ้ยตัวนี้เท่ตัวนี้เท่
่ เอ้ยใช้ skill ได้ด้วยใช้ skill ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันช่วยขุดได้ด้วยนี่ตัวเนี้ย
ใช้ skill Sonic ได้ด้วยดูดิ
เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบเหมือนแมวแบบ มีผ้าคลุมอ่ะโคตรเท่อ่ะ ส่วนฉันก็คือเนียสไงล่ะ
เออเนี้ยร่างมีผ้าคลุมเหรอ
เออมันใช้ Ultra Sonic ได้ด้วยไม่รู้ปัญหาอะไร เจ๋งอ่ะไอพวกนี้ไม่ได้สั่งเลยนะแต่มันทำเองอ่ะ
ไปครับ
แล้วครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ palworld นะครับเพื่อนแท้ในต่างโลกนะครับ วันนี้ก็โคตรโหดมันฮาเหมือนเดิมนะครับมีอะไรมากมายที่เรายังไม่รู้นะครับนะคลิปซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ยาวๆคู่ Dead by Daylight นะครับ palworld เนี่ยก็จะลงตอนเช้านะครับแล้วก็Dead by Daylight ก็จะลงตอนค่ำนะครับแล้วก็เพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่อง TPGM Channel ของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ตาหมูแล้วก็นายอาร์มด้วยนะครับเพื่อนของเรานะครับไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe ให้เราเยอะๆนะครับแล้วปีนี้เราต้องเอา 10,000 sub บ๊ายบายไปแล้ว
Ay, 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 ay.